ณกรุงวอชิงตัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กลุ่มผู้ประท้วงรวมตัวกันที่หน้าโรงแรมแกรนด์เพื่อเรียกร้องให้ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ลงจากตำแหน่ง และถูกส่งตัวไปดำเนินคดีในฐานะเผด็จการ ขณะนั้นมีการวางกำลังอารักขาประธานาธิบดีอย่างเข้มงวด นำโดยพยองโฮ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศ และจองโด หัวหน้าหน่วยข่าวกรองในประเทศ อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่สามารถสลายการชุมนุมได้ เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาต ในขณะเดียวกัน นักข่าวคังพยายามจะขอสัมภาษณ์ประธานาธิบดี จูกยอง ผู้ช่วยของพยอง จึงพาเขาออกไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ อีกด้านหนึ่ง ผู้อำนวยการอันกำลังประชุมกับผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออก ซึ่งฝ่ายหลังตำหนิประธานาธิบดีเกาหลีใต้เป็นต้นเหตุของความวุ่นวายภายนอก แต่อันพยายามปกป้องผู้นำของตน โดยอ้างเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ได้รับข้อมูลว่ามีสไนเปอร์แอบซุ่มอยู่ในโรงละครฝั่งตรงข้าม เพื่อลอบสังหารประธานาธิบดี ขบวนรถถูกสั่งหยุดทันที และเจ้าหน้าที่รีบบุกเข้าไปในโรงละคร เพื่อไล่ล่ามือปืนที่หลบหนี การปะทะกันอย่างดุเดือดเกิดขึ้น จนทำให้เจ้าหน้าที่หลายนายต้องเสียชีวิต พยองโฮได้รับบาดเจ็บจากระเบิดที่สไนเปอร์โยนใส่ แต่เขายังคงฝืนไล่ตามจนเกิดการต่อสู้แบบประชิดตัว ทว่าสุดท้ายเขากลับถูกจับเป็นตัวประกัน พยองโฮสั่งให้เจ้าหน้าที่คนอื่นจับกุมมือปืนแบบมีชีวิต แต่จองโดกลับตัดสินใจยิงปลิดชีพมือปืนทันที พร้อมทั้งตำหนิพยองโฮว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้มือปืนตาย เพราะเขาพลาดท่าถูกจับเป็นตัวประกัน ในเกาหลีใต้สถานการณ์ตึงเครียดไม่แพ้กัน เมื่อการประท้วงลุกลามไปทั่วท้องถนน ตำรวจเริ่มใช้แก๊สน้ำตาและความรุนแรงเข้าปราบปราม ผู้ประท้วงพยายามหนีไปตามตึกแถวนั้น แต่ร้านค้าส่วนใหญ่พากันปิดประตูหนี มีเพียงยูจอง เด็กในความดูแลของพยองโฮ ที่ตัดสินใจเปิดประตูรับกลุ่มผู้ประท้วงเข้ามาหลบภัย แต่แผนดังกล่าวไม่สำเร็จและทุกคนถูกจับกุม เมื่อพยองโฮกลับมาถึงและทราบเรื่อง เขาจึงใช้อำนาจที่มีสั่งปล่อยตัวยูจอง แต่เมื่อเขาไปรับเธอกลับพบว่าเธอยังพาเพื่อนนักศึกษาผู้ประท้วงเอกกลุ่มใหญ่กลับมาด้วย เพื่อหาข้าวให้พวกเขากิน พยองโฮไม่เห็นด้วยกับกลุ่มเพื่อนที่ยูจองคบค้าสมาคม แต่เมื่อเห็นว่าเธอนิ่งเฉยไม่สนใจคำเตือน เขาจึงทิ้งเงินค่าใช้จ่ายไว้ให้แล้วเดินจากไปด้วยความหงุดหงิด วันต่อมาผู้อำนวยการอันเรียกพยองโฮและจองโดมามอบหมายภารกิจใหม่ เนื่องจากประธานาธิบดีโกรธมากที่พวกเขายังหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ลอบสังหารไม่ได้ ทั้งสองหน่วยจึงต้องร่วมมือกันหาคำตอบ โดยมีผู้ต้องสงสัยหลักคือศาสตราจารย์ชินจากคณะผู้แทนวอชิงตัน ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเขาคือดงลิม หัวหน้าเครือข่ายจารกรรมของเกาหลีเหนือ จากนั้นผู้อำนวยการอันได้โชว์กำหนดการเดินทางเยือนญี่ปุ่นของประธานาธิบดีให้ทั้งคู่ดู และสั่งให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองลงนามรับทราบ หลังจากนั้นจองโดได้ทำการสอบสวนศาสตราจารย์ชินด้วยวิธีการที่รุนแรงทารุณ แต่ชินยังคงยืนกรานว่าตนไม่ใช่สายลับ ในขณะเดียวกันชายลึกลับบนจักรยานคนหนึ่งไปรับเสื้อจากร้านซักรีดและใช้รหัสพิเศษเพื่ออ่านข้อมูลที่เย็บติดไว้ตามตะเข็บเสื้อ นี่คือวิธีการที่ดงลิมตัวจริงใช้ส่งข้อมูลลับออกมาจากภายในองค์กร ตกเย็น จองโดเชิญพยองโฮไปทานมื้อค่ำที่อพาร์ตเมนต์ บรรยากาศเริ่มน่าอึดอัดเมื่อภรรยาของจองโดพูดว่าเธอเข้าใจมาตลอดว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งที่ความจริงแล้วพวกเขาแทบจะทนหน้ากันไม่ได้ด้วยซ้ำ แถมในอดีตจองโดเคยสอบสวนพยองโฮอย่างรุนแรงทารุณ จนมือของพยองโฮขยับไม่ได้ไปพักใหญ่ ต่อมาพยองโฮได้รับสายด่วนแจ้งข้อมูลสำคัญว่าเกาหลีเหนือและญี่ปุ่นกำลังมีการเจรจาลับเรื่องค่าปฏิกรรมสงครามยุคอาณานิคม และมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่รู้จักกันในนามศาสตราจารย์พโยต้องการแปลพัก โดยสิ่งที่จะนำมาแลกเปลี่ยนคือพิมพ์เขียวเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ไฟล์งานวิจัยและพัฒนา และรายชื่อนักวิจัย พยองโฮจึงสั่งการด่วนให้ตามหาตัวชายคนนี้ให้เจอ ก่อนที่ญี่ปุ่นหรือดงลิมจะตัดหน้าไปได้ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อพโยได้สำเร็จ เขาขอความคุ้มครองให้ตนเองและครอบครัว เพื่อแลกกับข้อมูลตัวตนที่แท้จริงของดงลิม ตอนแรกพโยไม่ยอมบอกข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์ เพราะรู้ดีว่าดงลิมเป็นหนอนบ่อนไส้ที่แฝงตัวอยู่ในหน่วยงาน แต่สุดท้ายเขาก็ยอมเผยข้อมูลเล็กน้อยเพื่อพิสูจน์ความจริงใจ โดยแจ้งว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ สี่หนึ่งเจ็ด กำลังจะลอบเข้าไปในเกาหลีเหนือเพื่อเก็บข้อมูลนิวเคลียร์ พยองโฮและจองโดพยายามสั่งระงับหน่วยของตน แต่ก็สายเกินไปแล้ว ข้อมูลรั่วไหลไปถึงหูศัตรูแล้วทำให้คนในหน่วยถูกสังหารจนหมด เหตุการณ์นี้ยืนยันชัดเจนว่ามีหนอนบ่อนไส้อยู่ในองค์กรจริงๆ ต่อมาที่โตเกียว เจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามศาสตราจารย์พโย ซึ่งหิ้วกระเป๋าเอกสารที่มีข้อมูลสำคัญทั้งหมดไว้ พวกเขาพบว่าพโยถูกล้อมรอบด้วยเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของเกาหลีเหนือ พยองโฮจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่หยางจับตาดูครอบครัวของพโยไว้ ส่วนเขาจะไปช่วยพโยเอง แต่หยางขัดคำสั่งและมุ่งไปหาพโยแทน เพราะเขาได้รับคำสั่งลับจากผู้อำนวยการอัน ที่มองว่าการได้ข้อมูลเรื่องดงริมคือความสำคัญสูงสุด ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาได้เลื่อนตำแหน่ง ในขณะที่พยองโฮไปช่วยครอบครัวของพโยไว้ได้ หยางก็ได้ข่มขู่พโยให้บอกตัวตนของดงลิม มิฉะนั้นจะไม่ช่วยเขา พโยจึงยอมบอกวันที่และสถานที่ที่ดงลิมเคยไปพบกับหัวหน้าหลี่ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่เหลือเพียงแค่ต้องนำข้อมูลนั้นไปตรวจสอบเทียบกับบันทึกการเดินทางเข้าออกประเทศเท่านั้น ยางยอมให้พโยขึ้นรถและขับออกไปทันที ทว่าสายลับเกาหลีเหนือเห็นเข้าพอดีจึงระดมยิงใส่ ศัตรูสามารถกระชากตัวพโยออกจากรถและสังหารเขาได้สำเร็จ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ของทั้งสองหน่วยงานก็ปะทะกันกลางถนนอย่างดุเดือด เมื่อพยองโฮทราบข่าวว่ายางและพีโอตกอยู่ในวงล้อม เขาตัดสินใจทิ้งครอบครัวของพีโอไว้ข้างทาง แล้วรีบขับรถวนกลับไปเพื่อช่วยเหลือลูกน้องจนพ้นจากอันตราย แม้ว่าสุดท้ายยางจะลงเอยด้วยอาการโคม่าก็ตาม ไม่กี่วันต่อมา พยองโฮกลับไปที่หน่วยงาน และถูกผู้อำนวยการอันตำหนิอย่างรุนแรงที่ทำภารกิจล้มเหลวทุกครั้ง พยองโฮหมดความอดทน และตอบกลับอันว่า พวกเขาต้องเสียกำลังพลไปเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวอันเอง และการที่ยางทำตามคำสั่งที่ย้อนแย้ง นอกจากนี้เขายังเผยว่าเขารู้เรื่องที่อันรับสินบน และมีหลักฐานอยู่ในมือ เมื่ออันพยายามจะทำร้ายพยองโฮเพื่อปิดปาก พยองโฮก็สวนกลับทันที และสั่งให้อันลาออกไปเสีย ไม่เช่นนั้นเขาจะนำข้อมูลนี้ไปรายงานประธานาธิบดี ในตอนเย็นพยองโฮพบยูจองกำลังมั่วสุมอยู่กับกลุ่มผู้ประท้วงอีกครั้ง และเขาต้องเข้าไปช่วยเธอเมื่อพวกผู้ชายเริ่มวางมวยกันเรื่องการเมือง พยองโฮดุด่าเธอเรื่องเพื่อนที่คบอีกครั้ง แต่ยูจองสวนกลับว่าเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันหรอกที่ทำงานให้หน่วยงานรัฐที่คอร์รัปชัน คำพูดนั้นทำให้พยองโฮนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ สาม ปีก่อน ที่เขาต้องสูญเสียคู่หูระหว่างทำภารกิจท่ามกลางการปะทะ ก่อนตายชายคนนั้นสารภาพว่าภารกิจที่แท้จริงของเขาคือการดูแลยูจอง และในงานศพหลังจากนั้น เด็กสาวคนนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเรียกเจ้าหน้าที่ผู้ล่วงลับว่าพ่อ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพยองโฮจึงเฝ้าดูและดูแลยูจองมาตลอด ต่อมาไม่กี่วัน ผู้อำนวยการคนใหม่ได้เข้ามารับตำแหน่ง และประกาศมอบรางวัลพิเศษให้แก่ใครก็ตาม ที่สามารถหาเบาะแสสายลับเกาหลีเหนือได้ เพื่อไม่ให้พวกมันขัดขวางแผนการของรัฐบาลได้อีก การสอบสวนในคุกทวีความรุนแรงและป่าเถื่อนขึ้นมาก แต่จองโดกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้เบาะแสอะไรคืบหน้าเลย เมื่อเขากลับบ้านเขามักจะฝันร้ายถึงสมัยที่ยังอยู่ในกองทัพ และความรุนแรงที่เขาถูกบังคับให้ก่อไว้ในตอนนั้น วันต่อมาผู้อำนวยการคนใหม่แจ้งจองโดว่าประธานาธิบดีอนุญาตให้เขาสอบสวนเจ้าหน้าที่ภายในได้เพื่อตามหาหนอนบ่อนไส้จองโดเริ่มสอบสวนเจ้าหน้าที่ทุกคนในหน่วยข่าวกรองต่างประเทศทันทีเพราะข้อมูลพุ่งเป้าไปที่นั่นเมื่อพยองโฮทราบเรื่องจึงเรียกเข้ามาขัดขวางเพราะเขาเชื่อใจลูกน้องทุกคนและไม่ยอมให้ลูกคนของเขาถูกปฏิบัติเช่นนี้ทั้งคู่เกิดปากเสียงกันอย่างรุนแรงก่อนจะถูกขัดจังหวะด้วยข่าวด่วนเครื่องบินรบของเกาหลีเหนือได้รุกล้ำน่านน้ำเกาหลีใต้นักบินถูกจับกุมตัวได้โดยละม่อมแต่สิ่งที่น่าตกใจคือเขารู้ข้อมูลระบบมิสไซล์และระบบป้องกันทางอากาศของเกาหลีใต้ทั้งหมดนักบินถูกคุมตัวมายังหน่วยงานหลังจากที่เขาพล่ามและก่นด่ารัฐบาลอย่างบ้าคลั่งถึงขั้นชักปืนของตัวเองออกมาในที่สุดเขาก็ยอมเผยรหัสลับตัวใหม่ล่าสุดของรัสเซียที่พวกเกาหลีเหนือใช้ในการส่งข้อมูลลับมาตลอด หากพวกเขาสามารถถอดรหัสนี้ได้ก็จะสามารถล่อหนอนบ่อนไส้ให้ปรากฏตัวออกมาผู้อำนวยการสั่งประกาศภาวะรหัสสามหรือโค้ดทรีเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อจับตัวหนอนบ่อนไส้ให้ได้และเพื่อความปลอดภัยพยองโฮจึงสั่งกำชับลูกน้องว่าข้อมูลใหม่ทุกอย่างต้องผ่านการตรวจสอบจากเขาเป็นคนแรกก่อนเสมอด้วยกำลังของทั้งหน่วยงานที่ช่วยกันถอดรหัสข้อมูลที่ได้มานั้นมีประโยชน์มหาศาลพวกเขาค้นพบคลังอาวุธลับหลายแห่งขณะเดียวกันจูกิยองนำข้อมูลมาแจ้งพยองโฮเกี่ยวกับคดีเงินจำนวนมากที่หายไปอย่างมีเงื่อนงำระหว่างการนำส่งโดยตำรวจซึ่งจองโดเคยพยายามส่งตัวผู้ต้องหาคดีนี้มายังหน่วยของพยองโฮแต่ผู้ต้องหากลับไม่ถึงเงินก้อนนั้นควรจะถูกส่งไปที่บริษัทคู่สัญญาด้านยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ชื่อว่าจูปิเตอร์คอร์ป ในระหว่างที่ข้อมูลกำหนดการเดินทางครั้งต่อไปของประธานาธิบดีหลุดไปถึงมือศัตรูทั้งที่เป็นความลับสุดยอดจูกิยองก็ได้แอบเข้าไปที่จูปิเตอร์คอร์ปเพื่อหาเบาะแสในขณะที่คนอื่นๆในหน่วยงานยังคงถอดรหัสจนพบข้อมูลของชายที่ชื่อโบซานซึ่งเป็นคนคอยไปรับเสื้อที่เย็บรหัสลับจากร้านซักรีด จองโดและลูกน้องสะกดรอยตามโบซานเข้าไปในร้านซักรีดเพื่อเตรียมซุ่มโจมตีแต่โบซานรู้ตัวเสียก่อนจนเกิดการยิงปะทะกันอีกครั้งเมื่อพบว่าตัวเองถูกล้อมโบซานจึงโยนระเบิดทำให้ตึกระเบิดและฉวยโอกาสหลบหนีไปได้อย่างลึกลับเขาไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อส่งซองเอกสารที่มีกำหนดการเดินทางของประธานาธิบดีให้หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ได้ส่งข้อมูลต่อไปยังเกาหลีเหนือด้วยรหัสอีกชุดหนึ่ง ต่อมาจูกิยองรายงานพยองโฮว่าธุรกรรมทางการทหารของจูปิเตอร์เพิ่มขึ้นถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงสองปีและจองโดมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับองค์กรนี้มากที่แย่ไปกว่านั้นคือการสืบหาหนอนบ่อนไส้ของจองโดกำลังขยายวงกว้างขึ้นและเขากำลังจะเรียกพยองโฮมาสอบสวนในไม่ช้าในตอนนี้พยองโฮมุ่งเป้าไปที่จูปิเตอร์เขาพาลูกน้องบุกเข้าตรวจค้นบริษัทในข้อหายักยอกเงินและยืนยันได้ว่าประธานบริษัทคือเพื่อนเก่าสมัยเป็นทหารของจองโดทางด้านจองโดได้รับแจ้งว่าการประชุมสุดยอดที่ญี่ปุ่นถูกยกเลิกเนื่องจากเหตุการณ์ที่ร้านซักรีดแต่กำหนดการทัวร์เอเชียของประธานาธิบดียังคงดำเนินต่อไปการที่ศัตรูรู้เรื่องการประชุมที่ญี่ปุ่นแสดงว่าหนอนบ่อนไส้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงมากและเมื่อจองโดรู้ว่าพยองโฮกำลังขุดคุ้ยความผิดของเขาเขาจึงส่งคนไปเฝ้าติดตามพยองโฮตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาพยองโฮได้ไปพบกับยูจองเพื่อฐานมื้อค่ำเพราะเธอต้องการความช่วยเหลือเนื่องจากกลุ่มเพื่อนนักเคลื่อนไหวเพื่อเสรีภาพของเธอถูกขังอยู่ในคุกและเธออยากให้เขาใช้อำนาจช่วยปล่อยตัวพวกเขาออกมา
พยองโฮหงุดหงิดมากที่ถูกเรียกมาเพื่อเรื่องนี้และเดินจากไปโดยไม่ยอมช่วยเด็กสาวทิ้งให้ยูจองอยู่เพียงลำพังจนถูกคนของจองโดเข้าจับกุม ที่หน่วยงาน จองโดและลูกน้องสอบสวนยูจองได้วิธีรุนแรงตามปกติ พร้อมทั้งยกประเด็นที่ว่ายูจองคือชาวเกาหลีเหนือที่ลักลอบเข้าเมืองมาโดยใช้ชื่อปลอม พวกเขามีรูปถ่ายของเธอตอนอยู่ใกล้สถานฝึกโกจอง ซึ่งเป็นหน่วยฝึกสายลับของพรรคแรงงานเกาหลีเหนือแบบเดียวกับที่ฝึกโบซาน และไม่มีหลักฐานยืนยันเลยว่าเจ้าหน้าที่ผู้ล่วงลับคนนั้นคือพ่อที่แท้จริงของเธอ การสอบสวนถูกขัดจังหวะด้วยพยองโฮที่บุกเข้ามาด้วยความโกรธแค้นที่ถูกตรวจสอบและเด็กในความดูแลถูกจับ จองโดจึงตอบโต้ด้วยการกางหลักฐานภาพถ่ายทั้งหมดให้ดู เมื่อเห็นว่าตัวเองจนมุม พยองโฮแซงทำเป็นโกรธยูจองที่โกหกเขา แต่พอสบโอกาสเขาก็กระซิบให้เธอเล่นตามบุตรไปก่อน จนกว่าเขาจะหาทางช่วยออกมาได้ ระหว่างทางออก พยองโฮเห็นเจ้าหน้าที่กำลังซ้อมชายคนหนึ่งอย่างทารุณเพื่อรีดข้อมูล เขาจึงระบายความอัดอั้นด้วยการเข้าไปอัดเจ้าหน้าที่คนนั้นเสียเอง
ต่อมาเจ้าหน้าที่ยางฟื้นขึ้นมาและพึมพำว่าดงลิมเคยไปคบกับหัวหน้าหลี จองโดจึงเรียบสั่งย้ายยางไปที่ห้องพักที่มีการคุ้มกันแน่นหนากว่าเดิม ทีมของพยองโฮและจองโดต่างเร่งรีบแข่งกันไปที่นั่น แต่ในขณะที่พวกเขากำลังตะลุมบอลกันอยู่ที่ทางเดิน สไนเปอร์กลับฉวยโอกาสนั้นสังหารยางขณะที่เขากำลังหลับ เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนจึงระดมยิงใส่สไนเปอร์ แต่คนร้ายก็สามารถหนีไปได้อย่างง่ายดาย เป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกสาวของยางมาเยี่ยมพ่อพอดี และเธอถึงกับเป็นลมเมื่อเห็นศพพ่อของตัวเอง ในงานศพของยาง จองโดได้รู้ว่าหัวหน้าลีที่ยางพูดถึง คือหัวหน้าหน่วยยุทธศาสตร์ของพรรคแรงงานเกาหลีเหนือหน่วยที่ สามสิบห้า และตอนนี้พวกเขามีบันทึกการเดินทางเข้าออกประเทศแล้ว เหลือเพียงแค่นำไปเปรียบเทียบกับบันทึกของเจ้าหน้าที่ในหน่วยเพื่อหาตัวหนอนบ่อนไส้ ขณะเดียวกัน จูกิยองรายงานเพียงโฮว่าอดีตผู้อำนวยการอันถูกบีบให้ออกจากตำแหน่งเพราะไม่สนับสนุนการทำรัฐประหารของประธานาธิบดี แต่มีการยักย้ายถ่ายเทเงินจากจูปิเตอร์ไปให้เขา และตอนนี้เขาถูกกักบริเวณในบ้านโดยมีเพียงจองโดคนเดียวที่แวะไปหา
ต่อมาผู้อำนวยการคนใหม่สั่งให้พยองโฮและจองโดรีบปิดคดีสอบสวนก่อนที่ประธานาธิบดีจะเริ่มออกทัวร์เอเชียมิฉะนั้นจะต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาเมื่อเดินออกจากห้องทั้งคู่ก็เริ่มโต้เถียงกันด้วยความระแวงจองโดคิดว่าพยองโฮคือดงหลิมส่วนพยองโฮก็คิดว่าจองโดคือผู้สนับสนุนสายลับทั้งคู่จบลงด้วยการชกต่อยกันจนกลิ้งตกบันไดและยอมหยุดเพราะมีสายตาคนนอกมองอยู่หลังจากนั้นจองโดต้องเผชิญกับภาพหลอนในอดีตเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำลงไปสมัยเป็นทหารซึ่งถูกกระตุ้นจากการที่มีแต่คนพูดถึงเพื่อนทหารของเขาที่จูปิเตอร์ เหตุการณ์สังหารหมู่ในครั้งนั้นเป็นคำสั่งของประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ต่อมาจองโดได้พบกับผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งยื่นข้อเสนอให้จองโดยุติการสอบสวนและย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเพราะพวกเขารู้เรื่องปฏิบัติการล่าปีเตอร์แล้วในขณะเดียวกันจูกิยองนำหลักฐานใหม่ไปที่บ้านของพยองโฮโดยไม่รู้ตัวว่าถูกจางลูกน้องของจองโดสะกดรอยตามจูกิยองได้เทปบันทึกการสนทนาระหว่างจองโดกับอดีตผู้อำนวยการอันว่าจองโดร่วมมือกับจูปิเตอร์เพื่อเตรียมก่อการปฏิวัติเพราะเขาเกลียดแค้นประธานาธิบดีที่สั่งให้ทหารฆ่าประชาชน ปฏิบัติการล่าปีเตอร์แท้ที่จริงแล้วคือแผนการสังหารประธานาธิบดีและจองโดคือผู้อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามจูกิยองยังคงสับสนเพราะบันทึกการเดินทางของจองโดไม่ตรงกับข้อมูลของหนอนบ่อนไส้เธอจึงตรวจสอบบันทึกการเดินทางอีกครั้งและต้องช็อกเมื่อพบว่าหนอนบ่อนไส้ที่ชื่อดงหลิมแท้ที่จริงแล้วคือพยองโฮ
เมื่อความลับถูกเปิดเผย พยองโฮจึงไล่ล่าตามไป และสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจปลิดชีพจูกิยอง หลังจากที่เธอพยายามยิงโต้ตอบแต่พลาดเป้า จากนั้นพยองโฮก็ใช้โทรศัพท์เครื่องพิเศษเพื่อติดต่อกับสายข่าวของเขา ทางด้านจองโด เขาปฏิเสธข้อเสนอของผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ โดยยืนยันว่าเขาจะไม่สนับสนุนประธานาธิบดีที่สั่งฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆ ขณะที่เขากำลังเดินออกจากร้านอาหาร จางก็ได้โทรมา confirm ว่าพยองโฮคือดงหลิมตัวจริง และเป็นคนฆ่าจูกิยอง ตอนนี้พยองโฮกำลังขับรถไปเพื่อพบปะกันลับๆ จองโดจึงสั่งให้ลูกน้องสะกดรอยตามไป จนกว่าเขาจะส่งกำลังเสริมไปถึง ครู่ต่อมาพยองโฮได้พบกับผู้ให้ข้อมูลและส่งมอบแผนการเดินทางที่ปรับปรุงใหม่ของประธานาธิบดีให้ เมื่อการพบปะสิ้นสุดลงและพยองโฮขับรถออกมา จางก็ขับตามไปติดๆ แต่ก่อนที่เขาจะเข้าจับกุมทั้งคู่กลับถูกกลุ่มชายลึกลับซุ่มโจมตีและทำให้สลบไป เมื่อพยองโฮฟื้นขึ้นมา เขาคิดว่าตัวเองถูกคนของจองโดจับมา เพราะเขาถูกทรมานอย่างหนักเพื่อรีดข้อมูล
แต่หลังจากที่กลุ่มคนพวกนั้นฆ่าจางต่อหน้าเพื่อบีบให้เขาพูด พยองโฮถึงได้รู้ว่าคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ทำงานให้กับหัวหน้ากระทรวงกลาโหมของเกาหลีเหนือ ซึ่งรวมถึงโบซันและผู้หญิงที่คอยส่งข้อความด้วย ความจริงเปิดเผยว่าที่ผ่านมาพยองโฮทำงานให้กับกลุ่มที่ต้องการการปฏิวัติโดยสันติ แต่ภายในกลุ่มเกิดความขัดแย้งกัน และตอนนี้กลุ่มผู้มีอำนาจใหม่ต้องการให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบ ภารกิจใหม่ของพยองโฮคือต้องคอยอยู่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีระหว่างการทัวร์เอเชีย เพื่อเปิดโอกาสให้สไนเปอร์ลงมือสังหาร แต่พยองโฮปฏิเสธ เพราะเขาไม่ต้องการนำพาประเทศไปสู่สงครามและความทุกข์ยาก ผู้หญิงคนนั้นทุบตีพยองโฮที่ขัดคำสั่ง และกำลังจะปลิดชีวิตเขา ทันใดนั้น จองโดและลูกน้องก็ขับรถพุ่งชนเข้ามาในห้อง และระเบิดกระสุนใส่พวกศัตรู ช่วยพยองโฮไว้ได้ทันเวลาพอดี ก่อนตาย ผู้หญิงคนนั้นเริ่มเผาเอกสารหลักฐานทิ้ง และเมื่อจองโดเดินเข้าไปใกล้เพื่อจะกู้เอกสารเหล่านั้น เขาก็ได้พบความจริงว่าพยองโฮในฐานะดงลิมพยายามเรียกร้องให้มีการปฏิวัติโดยสันติมาตลอด ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าพวกเขามีเป้าหมายเดียวกัน คือต้องการให้ประชาชนหยุดได้รับความทุกข์ทรมานเสียที และสิ่งที่ทำให้พยองโฮต้องตกตะลึงก็คือ จองโดกลับเลือกที่จะเผากระดาษแผ่นนั้นทิ้งแทนที่จะเก็บมันไว้ เขาประกาศต่อหน้าลูกน้องทุกคนว่าจ้างคือดงลิม และตอนนี้ตายไปแล้ว เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เขาขอให้พยองโฮช่วยเขาชิงตัวคนของเขาที่ถูกจับอยู่ที่จูปิเตอร์ออกมา
ครู่ต่อมาจองโดเข้าไปหาเพื่อนทหารของเขาในขณะที่เขาถูกสอบสวนอย่างทารุณ จองโดแสดงทำเป็นว่าเขามาเพื่อสอบถามข้อมูลเช่นกัน แต่เขาก็เข้าใจในทันทีว่าคำตอบของเพื่อนเขานั้นเป็นการส่งรหัสบอกว่าตัวเขาต้องการจบชีวิตตัวเองลงเสียที จองโดเคารพการตัดสินใจนั้น เขาจึงสังหารเพื่อนด้วยวิธีการช็อตไฟฟ้า โดยแสร้งเหมือนว่าเขากำลังพยายามเค้นข้อมูลอยู่ หลังจากนั้นจองโดได้ไปพบกับกลุ่มเพื่อนทหารคนอื่นๆ ที่ร่วมในปฏิบัติการล่าปีเตอร์ และแจ้งพวกเขาว่าพวกเขาจะปล่อยให้หน้าที่สังหารประธานาธิบดีเป็นของพวกเกาหลีเหนือ กลุ่มเพื่อนไม่พอใจนักที่ต้องทำงานร่วมกับพวกนั้น แต่จองย้ำเตือนว่าพวกเขาต้องทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อหยุดยั้งความทุกข์ยากของประชาชน ในขณะเดียวกันพยองโหในที่สุดก็สามารถช่วยปล่อยตัวยูจองออกมาได้ เขาให้เงินจำนวนหนึ่งแก่เธอ เพื่อเธอหนีไปอยู่ในที่ปลอดภัย และรอเขาอยู่ที่นั่น ไม่กี่วันต่อมาที่กรุงเทพมหานคร กองกำลังทหารเกาหลีเหนือเตรียมพร้อมที่จะเปิดฉากบุก พยองโหและจองโดได้เข้าร่วมขบวนอารักขาประธานาธิบดี พยองโหกังวลอย่างมากเรื่องสงครามที่จะตามมาหลังการสังหารประธานาธิบดี แต่จองโดเตือนสติเขาว่าความสงบสุขไม่เคยสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เลย
ทันใดนั้นมีรถคันหนึ่งขับเข้ามาพร้อมกับเอกอัครราชทูต เจ้าหน้าที่จึงต้องรีบวิ่งไปสกัดรถไม่ให้เข้าสู่พื้นที่ด้วยการต้อนรับที่เอิกเกริกเกินไป เพราะเกรงว่าพวกสไนเปอร์จะเข้าใจผิดว่านี่คือประธานาธิบดีและสังหารผิดคน ครู่ต่อมาเมื่อขบวนรถของประธานาธิบดีกำลังจะมาถึงจริงๆ นักข่าวคังก็เดินเข้ามาหาพยองโฮเพื่อแสดงความยินดีที่เขาปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการเผยตัวตนที่แท้จริงว่าเขาคือสายลับเกาหลีเหนือ
พยองโฮตัดสินใจแย่งปืนจากยาม แล้วยิงคังทิ้งทันทีในที่เกิดเหตุ เมื่อเขาตระหนักได้ว่าเกาหลีเหนือถล่มลึกไปไกลแค่ไหน เขาจึงรีบวิ่งออกไปสกัดรถของประธานาธิบดี พร้อมตะโกนบอกทุกคนว่ามีสไนเปอร์ซุ่มอยู่บนต้นไม้ ในขณะที่พยองโฮและทหารคนอื่นๆ เริ่มเปิดฉากยิงปะทะกับทีมเกาหลีเหนือ ผู้อำนวยการคนใหม่พยายามสั่งให้จองโดไปคุ้มกันประธานาธิบดี แต่จองโดกลับตอบโต้ด้วยการสังหารผู้อำนวยการทิ้งเสียเอง จากนั้นเขาพยายามจะตามไปสังหารประธานาธิบดี แต่กระสุนถูกกระจกกันกระสุนสกัดไว้ และเมื่อเขาสามารถพังกระจกเข้าไปได้ พยองโฮก็พุ่งเข้าผลักเขาออกไป รถของประธานาธิบดีเร่งเครื่องหนี มีทหารคนหนึ่งกระโดดขึ้นไปบนหลังคารถได้ แต่พยองโฮก็ยิงเขาทิ้งก่อนที่จะทันได้ทำอะไร จองโดตัดสินใจขับรถพุ่งชนรถของประธานาธิบดีจนหยุดนิ่ง แล้วลากตัวประธานาธิบดีออกมาเพื่อจะสังหารต่อหน้าทุกคน ทว่าก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไกคังที่ยังไม่ตายก็ได้กดระเบิดที่พกติดตัวมาทำให้พื้นที่ทั้งหมดระเบิดพินาศ พยองโฮหมดสติไปครู่หนึ่ง และเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เขาก็พบว่าประธานาธิบดีปลอดภัยและถูกพาตัวออกไปแล้ว
เขาได้ยินเสียงจองโดเรียกชื่อเขา และเมื่อเดินไปดู เขาก็พบว่าจองโดได้รับบาดเจ็บสาหัส มีแผลฉกรรจ์ที่หน้าอก พยองโฮพยายามใช้มือกดแผลเพื่อห้ามเลือด แต่สุดท้ายจองโดก็สิ้นใจลง หลังจากถามพยองโฮด้วยความข้องใจว่าทำไมเขาถึงทำลายภารกิจนี้ เมื่อพยองโฮกลับถึงเกาหลี เขาได้ออกคำสั่งให้ปล่อยตัวครอบครัวของจองโดที่ถูกจับกุมในข้อสงสัยว่าให้ความช่วยเหลือจองโด นอกจากนี้เขายังส่งป้ายชื่อทหารของจองโดไปให้ภรรยาของเขา และต้องทนดูเธอใจสลาย เมื่อเธอเข้าใจความหมายของสิ่งนั้น หลังจากนั้นพยองโฮออกเดินทางลงใต้เพื่อไปพบกับยูจง ทว่าเธอกลับเล็งปืนใส่เขา เพราะสิ่งที่จองโดสงสัยนั้นถูกต้องมาโดยตลอด ยูจงคือสายลับที่แฝงตัวมาตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ตาม ยูจงไม่กล้าพอที่จะเหนี่ยวไกสังหารชายที่คอยดูแลเธอมาตลอด ทำให้สายลับอีกคนต้องปรากฏตัวขึ้น และสังหารพยองโฮแทนเธอ เมื่อยูจงเดินเข้ามาใกล้เพื่อกล่าวลา พยองโฮได้ยื่นพาสปอร์ตเล่มใหม่ให้เธอก่อนจะสิ้นใจ เพื่อให้เธอสามารถหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ ยูจงเปิดพาสปอร์ตเล่มนั้นออกและ